สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะ จะเป็น คนที่จะมาเสนอขายรถนะคะคุณพี่เดินทางมาไกลไหมคะ
ค่อนข้างไกลเลยค่ะ
ค่ะก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะก็คือซึ่งรถที่ดิฉันจะขายให้กับคุณพี่เนี่ยจะเป็นในยี่ห้อ Honda City นะคะซึ่งรุ่นเนี่ยจะเป็นรุ่น EX ปี2023นะคะคุณพี่ขา
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของสีเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะระบบเกียร์เนี่ยจะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะคุณพี่ ค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของประกัน การเช็คสภาพรถนะคะคุณพี่ขาแล้วก็มีในเรื่องของระยะไมล์นะคะแล้วก็ การเปลี่ยนยางนะคะคุณพี่ขา
โอเคค่ะ มีข้อเสนออะไรไหมคะเรื่องราคา
ซึ่งราคาที่ดิฉันตั้งไว้เนี่ย จะอยู่ที่270,000บาทนะคะคุณพี่ขา แต่ดิฉันเนี่ยก็ได้มีการให้รถให้มีการนำรถเนี่ย ไปให้ศูนย์ตีราคานะคะซึ่งศูนย์ตีมาให้อยู่ที่250,000บาทอะค่ะ
โอเคค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันต้องขอขอบคุณที่สละเวลาให้ดิฉันได้เข้ามาพูดคุยและดูรถคันนี้นะคะ
ค่ะ
จากที่เห็นสภาพรถและภายนอกภายในรวมถึงข้อมูลเบื้องต้นที่ให้ดูนะคะดิฉันพึงพอใจมากค่ะแต่อย่างไรก็ตามดิฉันขออนุญาตเรียนตามตรงว่าขณะนี้ดิฉันมีข้อจำกัดทางด้านการเงินพอสมควรดิฉันเป็นพนักงานประจำมีรายได้สุทธิต่อเดือนประมาณ8,000 บาทหลังจากนี้อาจจะมีการหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะโดยที่ดิฉันมีเงินเก็บอยู่ประมาณ100,000 บาท ซึ่งจะตั้งใจนำมาเป็นเงินดาวน์รถสำหรับเงินครั้งแรกในชีวิต นอกจากนี้ดิฉันได้ลองปรึกษาสถาบันการเงินเกี่ยวกับการขอสินเชื่อเพิ่มเติมซึ่งได้รับแจ้งว่าวงเงินที่ดิฉันสามารถกู้ได้นั้นไม่เกิน100,000 บาทซึ่งรวมกับเงินที่ฉันเก็บมาแล้วเนี่ยประมาณ200,000 บาท เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอจากราคารถที่คุณเสนอเมื่อกี้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
270,000บาทค่ะคุณพี่
ดิฉันขอประมาณ200,000ได้ไหมคะ
200,000เหรอคะ คือคุณพี่พอจะดูรายละเอียดรถคันนี้มาแล้วหรือยังคะว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนไหมคุณพี่ดูมาหรือยังคะ
จริงๆมีจริงๆดูนะคะเพราะว่า รถข้างหลังอะค่ะมันจะมีรอยนิดหน่อยอะค่ะแล้วก็ตรงไฟท้ายค่ะมันก็จะมีรอยอยู่บ้างก็เลยคิดว่าอาจจะลดราคาเหลือประมาณ200,000
อืม อืม
บาทน่าจะพอคุ้มแล้วค่ะ
มีตำหนิอีกไหมคะคุณพี่ขา
จริงๆคิดว่ามีเพิ่มค่ะแต่ดิฉันอาจจะดูไม่ละเอียดพอ
ก็คือในส่วนของตำหนิเนี่ยมันก็จะมีอยู่บ้างนะคะตามที่คุณพี่กล่าวมาเลยค่ะมีในเรื่องของไฟนะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวตำหนิเบาะนั่งนิดหนึ่งแล้วก็มีการ ขับไปชนมานะคะซึ่งในการขับไปชนเนี่ย เราได้มีการทำสีใหม่ให้คุณพี่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ค่ะ
โอเคค่ะแต่ดิฉันถือว่ามันเป็นรถที่มัน <coughs> ที่มันผ่านการใช้มาบวกกับว่ามันเคยชนกับสิ่งของมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะเลยคิดว่าอาจราคาอาจจะสูงไปสำหรับ270,000เลยคิดว่าอาจจะพอแบบประมาณ200,000อย่างเงี้ยน่าจะพอค่ะ
ค่ะ ของ ประกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ประกันน่ะมันจะเป็นประกันชั้นหนึ่งนะคะคุณพี่ประกันตัวนี้เนี่ยจะอยู่กับคุณพี่ไปอีก3เดือนนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของระยะไมล์ตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะแล้วก็จะมีเป็นในเรื่องของการเช็กสภาพรถอะค่ะซึ่งการเช็กสภาพรถเนี่ยเราได้นำรถที่จะขายให้คุณลูกค้าเนี่ยไปเช็กสภาพมาแล้วนะคะเป็นตลอดระยะเวลา2ปีนะคะคุณพี่ขา
โอเคค่ะคือจริงๆที่ดิฉันตั้งใจจะซื้อรถคันนี้อะค่ะเพราะเพื่อเดินทางไปทำงานและดูแลครอบครัวค่ะไม่ได้มีเจตนาในการที่จะซื้อเพื่อไปขายต่อแต่อย่างใดแต่หากว่าทางคุณสามารถพิจารณาข้อเสนอนี้ได้ดิฉันก็พร้อมดำเนินการทันทีค่ะ
อื ม ค่ะ ซึ่งขอแจ้งนิดหนึ่งนะคะคุณพี่ก็คือที่ดิฉันตัดสินใจขายรถคันเนี้ยค่ะเพื่อที่ดิฉันเนี่ยก็จะต้องการไปซื้อรถคันใหม่เหมือนกันค่ะซึ่งในส่วนของรถคันใหม่เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยอะค่ะดิฉันจึงอยากได้ราคาที่มันแบบ พอดีๆที่จะไปซื้อในรถคันใหม่อะค่ะ
โอเค
ซึ่ง ยี่ห้อรถที่ดิฉันจะไปซื้อใหม่เนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงมากเลยค่ะ
โอเคค่ะดิฉันเข้าใจนะคะว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมกับสภาพของรถค่ะแต่จากที่ข้อกำหนดที่งบประมาณของฉันนะคะกรุณาดิฉันน่ะจะขอต่อรองมาที่ประมาณ200,000 บาท น่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นราคาที่ฉันสามารถจ่ายได้จริงๆโดยที่ไม่กระทบกับอย่างอื่นเลย
ขยับมาให้อีกนิดหนึ่งได้ไหมคะคุณพี่เพราะว่าราคาที่คุณพี่ต่อรองมาเนี่ย ดิฉันก็ไม่สามารถที่จะนำไปซื้อรถยนต์คันใหม่ได้เหมือนกันค่ะคุณพี่ขา
คือเพราะว่าดิฉันนะคะยังมีภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกค่ะอีกทั้งยังมีวงเงินบัตรเครดิตประมาณ50,000 บาทซึ่งดิฉันพยายามจะชำระให้ตรงเวลาเสมอเพื่อรักษาประวัติของการเงินไว้จึงจำเป็นต้องบริหารการเงินอย่างรอบคอบค่ะทำให้ไม่สามารถเพิ่มตรงส่วนของราคารถยนต์ได้ค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ ก็คืออยากให้คุณพี่อะค่ะเพิ่มมาอีกสัก10,000-20,000ได้ไหมคะคุณพี่เพราะว่ารถที่ดิฉันจะซื้อใหม่เนี่ยมันเป็นยี่ห้อที่แบบ ฮิตมากและราคามันก็แบบแตะแสนนะคะคุณพี่ขา
อาถ้างั้นโอเคค่ะหาจุดกึ่งกลางที่พอเหมาะสำหรับราคานี้นะคะก็คือเป็นประมาณ210,000 บาทพอได้ไหมคะ
210,000 240,000ได้ไหมคะคุณพี่
ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นราคาที่ฉันต้องจ่ายบัตรเครดิตอยู่มันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แล้ว
อื มก็คือต้องชี้แจงก่อนน่ะค่ะว่า รถที่ดิฉันเสนอขายให้คุณพี่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตำหนินะคะอย่างที่คุณพี่ทราบคือมีเรื่องของไฟ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวตำหนิเบาะนั่ง การชนมาแต่ไอ้การที่ชนมาเนี่ยค่ะดิฉันได้ทำสีใหม่ให้คุณพี่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีในเรื่องของ ยางก็เปลี่ยนให้แล้ว นะคะคุณพี่ระยะไมล์ก็ค่อนข้างดีเลยอะค่ะ ขอเป็น400,000 200,000 250,000ได้ไหมคะ
อาได้มากสุดคือ240,000ค่ะ
240,000เหรอคะ อืมโอเคค่ะงั้นเราก็จบที่240,000 บาทนะคะ ก็ก่อนที่เราจะมาตกลงในเรื่องราคาเนี่ยคือเราคุยกันไว้ที่240,000ใช่ไหมคะ เราจะ ทำสัญญากันเลยไหมคะคุณพี่คะ
ได้ค่ะทำสัญญาได้เลย
โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะก็คือ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่เราจะจากกันเนี่ยก็คือเราจบที่240,000เนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ